อู้อู้ไอ้มทได้จตังเปนภอพิดเออเออจะตั้ตเลย

จริงไม้ทางเพ่เออเออโอ้โอยจักรยานไปทุ่งรู้ <c oughs> ไปหฮือวะวนี่ไงขอจูอเ่เบรกเสร็จตรงนี้นะาพับปุ๊บมันก็ตีอ่อนนู้นเลย